สวัสดีครับทุกท่านครับ เทคโนโลยีในการทำวิจัย ในปัจจุบันก็เรียกว่าพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะครับ โดยเฉพาะ AI ที่มาช่วยในการทำวิจัยครับทุกท่านครับ นะครับตลอดระยะเวลาโดยเฉพาะ 2 ปีที่ผ่านมานะครับ นะเราจะเห็นพัฒนาการเยอะแยะมากมาย นะครับ โดยเฉพาะอย่างผมเองเนี่ย ก็อยู่ในแวดวง ของ การใช้ AI นะครับในการช่วยทำงานและก็การทำวิจัยนะ ก็ยังต้องเรียกว่าตื่นตาตื่นใจ อะนะมีอะไรใหม่ๆเข้าที่ดีงามน่าสนใจมากนะครับ วันนี้ มีอีก วันนี้มีอีกเมนูหนึ่งนะครับของการทำวิจัยนะครับนะวันนี้มีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับในการใช้ AI ในการทำวิจัยที่อยากจะมาแชร์กับทุกท่าน นะครับนะเดี๋ยวจะสาธิตอีกทีหนึ่งนะครับ ทุกท่านครับ ปกติเวลาเราใช้ AI ทางฝั่งวิชาการนะครับในการช่วยค้นหาข้อมูลเนี่ย ปัจจุบันก็ทำได้ดีมากนะครับหลายๆท่านก็เริ่มคุ้นเคยกับอย่างพวก SciSpace นะครับเราอย่างเราจะขอนิยามนะครับขอองค์ประกอบ ขอวิธีประเมินนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาก็ช่วยเรียบเรียงนะครับช่วยหาข้อมูลช่วยเรียบเรียงนะครับมาเป็นสรุปให้เรา นะครับแล้วทำเป็นตารางต่างๆได้ เราสามารถคัดกรองบทความต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็จะมี AI หลาย ๆ ตัวเลยนะครับ อย่าง SciSpace S-Size นะครับ Elicit นะแล้วก็อีกโอ้โหผมว่าน่าจะหลายสิบตัว นะครับ ทีนี้ AI แต่ละตัวเนี่ยครับนะวันนี้เราจะเริ่ม Advanced ขึ้นเรื่อย ๆ นะครับอย่าง AI อย่าง Elicit เนี่ยมันจะมีข้อดีนะครับ Elicit นะครับหลายๆท่านอาจจะเคยใช้นะ Elicit Elicit เนี่ยเขาก็ทำได้เหมือน ตัว AI ตัวอื่นๆนะครับ แต่ Elicit จะเด็ดในเรื่องเขาเรียกว่า list of concept โอเคไหมครับ list of concept นะ คือเราแค่บอกว่าขอทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับแรงจูงใจนะครับ หรือเขียนพิมพ์คำว่า motivation theory มันก็จะประมวลทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับ แรงจูงใจทั้งหมด นะครับหรือ theories นะครับที่เกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะ list มาให้ทั้งหมดเลย อันนั้นดีงามมากนะครับของ Elicit นะครับ ซึ่งผมเคยพูดกันไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่วันนี้ครับทุกท่านครับ มีอีกตัวหนึ่งซึ่งเพิ่งออกมาล่าสุดเลยนะครับ คือ Consensus ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวเริ่มโชว์เลยดีกว่านะครับ ไม่แน่ใจหลาย ๆ ท่านนะครับเคยใช้หรือเปล่านะครับ Consensus นี่คือตัวนี้เลย นะครับ เป็นอีกตัวที่แนะนำนะ ผมก็แนะนำไปหลายตัวแล้วน่าจะเป็น 10 ตัวแล้วนะครับ ทีนี้จะเริ่มเจาะนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเขามีอะไรที่แตกต่างจากตัวอื่นดีไหมครับนะครับ อย่าง Consensus เราก็พิมพ์เลยครับ Consensus นะครับ หรือถ้าเป็น URL เขาก็เป็น consensus นะครับ .app นะครับ slash search ก็ได้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ Consensus ก็จะเป็นค่ายใหญ่อีกค่ายหนึ่งนะครับที่เป็น AI ทางด้านวิจัยนะครับเขาก็ทำงานอยู่บน Semantic Scholar นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้โอเคไหมครับนะเดี๋ยวจะให้ดูเมนูเด็ดว่าของเขาคืออะไรนะครับ เรียกว่าเด็ดจริงๆนะครับนะซึ่งไม่เหมือนใครนะครับ อย่างก่อนหน้านี้ผมพูดถึง Elysis เนาะที่เขามี list of concept นะประมวล theory มาให้นะวันนี้ Consensus เขาจะทำการวิเคราะห์นะครับบทความหรือ resource ทั้งหมดว่ามันมีบทความไหนนะครับจำนวนกี่บทความที่ significant หรือไม่ significant นะครับหรืออาจจะ significant นะครับเดี๋ยวคุยอีกทีหนึ่งเรามาดูเมนูทั่วๆไปก่อนนะครับ อันนี้คือหน้าตาของ consensus นะครับแน่นอนว่ามันเป็น freemium freemium ก็คือใช้ฟรีส่วนหนึ่งนะครับแล้วถ้าใช้มากกว่านี้ใช้บ่อยกว่านี้ก็ต้องจ่ายตังค์นะครับนะเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงว่ามันถ้าจะต้องจ่ายตังค์มันจะมีราคาอะไรเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เอาละเขาก็สามารถที่จะนะครับทำได้ทั่วๆไปนะอย่างผมบอกว่า employee engagement นะครับความผูกพันต่อองค์กรของพนักงานนะครับ ลอง enter ไปนะครับ หน้าตาที่ได้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆนะครับกับ AI ฝั่งวิชาการตัวอื่นๆ คือเขาก็จะสรุปอ่ะถ้าเราพิมพ์แค่นี้เนาะเขาก็จะหาแต่บทความมาให้นะครับหาบทความมาให้นะครับ เราก็สามารถคัดกรองบทความได้นะครับ สามารถเซฟได้นี่ทั่ว ๆ ไปเลยนะครับ สามารถใช้หา citation ต่างๆ ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาเปิดตรง Copilot เราคลิกนะครับ Copilot ตรงนี้นะครับ รอเขาเล็กน้อยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับของ Copilot ก็คล้ายๆกับ AI ตัวอื่นเช่นเดียวกัน คือเขาจะทำการสรุปมาให้นะครับ ว่าอย่าง employee engagement หรือความผูกพันต่อองค์กรของพนักงานเนี่ยนะครับ มันมีหลากหลายมุมมองแล้วเขาก็สรุปมาให้อย่าง paper ที่ 3 นี่ paper ที่ 3 ก็ด้านล่างนะครับ นี่พูดเอาไว้นี่ paper ที่ 3 นะดูขวามือนะครับ employee engagement ก็หมายถึงสถานะทางด้านจิตวิทยาและจิตใจนะครับ บุคลิกพฤติกรรมนะครับถ้าเราเลื่อนขึ้นมา อันนี้เขาก็จะสรุปมาให้นะครับ อันนี้ก็ดีงามเนาะแต่ก็ไม่ได้ตื่นตาตื่นใจอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ผมให้ดูเป็นฟังก์ชันพื้นฐานก่อนนะครับ สามารถเลือกฟิลเตอร์ได้นะว่าเป็นปีไหนนะครับ การ citation เป็นไง เป็น journal เป็นลักษณะไหนนะ Q1 Q2 Q3 Q4 โอ้อันนี้ก็เด็ดนะครับ เด็ดมากเลยหลาย ๆ ตัวนะ วิธีสามารถเลือกได้ว่าที่เป็น meta analysis หรือ systematic reviews นะครับ หรืองานวิจัยที่เป็นเชิงของการทดลองต่างๆนะครับ ดูดีมากนะครับ Consensus นี้เป็นค่ายใหญ่อีกค่ายที่น่าสนใจ เอาละครับทุกท่านครับ ความ ดีงามที่ไม่เหมือนใครของ Consensus นะครับ คือตัวนี้ครับ เราสามารถตั้งคำถามครับนะครับ ใช้คำถามที่เป็น yes no question นะครับ ใช่ไม่ใช่เห็นไหมสมมติผมอยากจะลองถามนะครับว่าmotivation factor นะครับmotivation เนี่ยนะครับช่วยเพิ่มความผูกพันต่อองค์กรหรือไม่นะครับผมใช้คำถามที่อยู่ในนี้ของเขานะ เราอาจจะถามยังไงก็ได้นะครับที่เป็นเชิง yes no question นะครับ เอาละเราลองดูตรงนี้นะครับเขาผมถามว่า motivation factors นะครับเดี๋ยวเรารอเขาขึ้นผลมานิดนึงก่อนแหมช่วงนี้ฝนตกเยอะนะครับโอเคอ่ะเอาละเดี๋ยวนะ ขอเป็น yes no question นะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปยังต้นทางก่อนฝั่งซ้ายมือของเขานะครับ ก็เป็นเมนูทั่วๆไปนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตช้าเล็กน้อยนะครับ กลับมา consensus หน้าแรกก่อนนะครับ เอาละผมลองถามนะครับปึ๊บโอเคความเด็ดของเขาก็คือว่าเขาใช้ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองใช้ภาษาไทยดีไหมลองดูเลยนะครับว่าสมมุตินะครับ ถ้าจะถามว่าการทำงานเป็นทีมนะครับ ส่งผลต่อ ผลการดำเนินงานขององค์กรหรือไม่เห็นไหมทีมเวิร์กนะครับ ส่งผลต่อผลงานขององค์กรโดยรวมหรือไม่นะครับอ่ะมาดูกันนะครับ เราจะใช้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แต่ภาษาไทยอาจจะ drop ลงมานิดนึงนะครับ ได้ประมาณสัก 90%นะครับ เอาละทุกท่านครับ สิ่งที่จะปรากฏขึ้นมาต้องเปิด Synthesize ตรงนี้ด้วยนะครับเปิด Synthesize เปิด Copilot ครับ เนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือขวามือนะครับ ตรงขวามือเนี่ยครับนะสิ่งที่เราได้ดูโดยรวมก่อนนะครับ เขาก็จะ summary มาให้นะครับว่าจาก 10 paper นะครับ ตรงนี้ที่ไปวิเคราะห์มาเนี่ยก็พบว่าการศึกษาต่างๆ เหล่านี้พบว่าการทำงานเป็นทีมเนี่ยส่งผลเชิงบวกต่อผลการดำเนินขององค์กร เห็นไหมครับนะครับ แล้วความเด็ดที่ผมบอกก็คือว่าเขามี Consensus Meter นะครับ ซึ่งยังเป็นเวอร์ชัน beta อยู่นะเขาก็บอกว่าจาก 11 paper ที่ไปวิเคราะห์มาเนี่ย 100%เลย คือทั้ง 11 paper เลยยืนยันว่าการทำงานเป็นทีมนะครับ ส่งผลต่อ ผลการทำงานขององค์กร นะครับใน 11 paper มีอะไรบ้างนะครับนี่มี Copilot ด้วยนะ paper ที่ 1 พูดไว้ว่ายังไงบ้าง paper ที่ 2 พูดไว้ว่ายังไงบ้างนะครับแล้วก็แต่ละ paper เนี่ยนะครับดูขวามือนะ yes ก็คือใช่เลยการทำงานเป็นทีมเนี่ยส่งผลต่อความผูกพันต่อองค์กร ส่งผลต่อผลการทำงานขององค์กรเห็นไหมครับนะแต่ละตัวนะครับเราก็เข้าไปคลิกเข้าไปอ่านได้ของแต่ละตัว โอเคไหมครับ นะครับเอาละเดี๋ยวเราลองดู อย่าง คำถามอื่นๆบ้างนะครับเช่นผมบอกว่าความผูกพัน ต่อองค์กรนะครับ ส่งผล ต่อประสิทธิผล ในการทำงานหรือไม่อย่าลืมนะครับนะถ้าจะใช้เมนูที่เป็น Consensus Meter เนี่ยต้องใช้คำสั่งที่เป็นคำสั่ง ที่เป็นประโยคคำถาม นะครับเอาละ นี่เรามาดูผลนะครับ เขาบอกว่าเป็นไงครับจาก 14 paper นะครับ มี 93% ที่บอกว่าการทำงานความผูกพันต่อองค์กรนะครับส่งผลต่อประสิทธิผลต่อการทำงานนะครับในขณะที่มีประมาณ 7% เข้าใจว่าประมาณสัก1 paper นะครับที่บอกว่าไม่ได้ส่งผล นะครับไม่ได้ส่งผลอย่างมีนัยสำคัญ นะครับในขณะที่ probably ก็คืออาจจะส่งผลนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้นะครับ อย่าง paper ที่ 1 บอกว่าความผูกพันนะครับมีความสัมพันธ์เชิงบวกกับประสิทธิผลในการทำงานโดยรวม นะครับแล้วเราก็มาดูนะอย่าง paper แรกบอกว่า no นะครับไม่ได้ส่งผล เห็นไหม paper ที่ 2 ที่ 3 ก็ส่งผล นะครับนะเราก็สามารถ มาดูรายละเอียดได้นะครับอย่าง paper ที่ 2 ก็ทำ meta analysis นะครับแล้วก็มีการอ้างอิงที่สูงนะครับเอาละทุกท่านครับ กลับมาสรุปครับ นะฮะถามว่ามันดีงามอย่างไรนะครับ เราจะเอาไปใช้อย่างไรต่อด้วยนะครับ Consensus Meter เนี่ยนะครับผมให้พวกเรานึกถึงแบบนี้ดีกว่า นะครับในอดีตเนี่ยถ้าเราจะ ทำงานวิจัย นะเวลาเราจะสร้าง conceptual framework นะครับแน่นอนประโยชน์ในทางของ literature review เนี่ยมันดีงามอยู่แล้วแหละนะครับนะเขาเรียกว่าใช้ ในเรื่องของการรีวิวเชิงวิพากษ์ นะครับผมก่อนที่จะไป conceptual framework นะครับประโยชน์ข้อแรกก่อนเลย คือการรีวิวเชิงวิพากษ์ครับทุกท่านครับเวลาเราทำ literature review เนี่ยนะครับเราไม่ได้มองหาว่ามันจะต้อง paper ทั้งหมดนะครับหรือ resource ทั้งหมดเนี่ยมันจะเห็นไปในทิศทางเดียวกันเสมอไป ถูกต้องไหมครับนะครับนะเพราะฉะนั้น แน่นอนแต่ละ ปัจจัยนะครับหรือแต่ละ theory ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรียกว่าเป็น consensus เนาะนะคล้ายๆกับชื่อของ ตัวแอปตัวนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการทบทวนวิพากษ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับนะผมยกตัวอย่างเช่น อย่างคำศัพท์บางคำนะเช่นคำว่าประชาธิปไตยเนี่ย มันไม่ได้มีความหมายเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะถามนะครับ แล้วเราก็หาว่าคนกลุ่มหนึ่งเขาก็มองว่าประชาธิปไตยมองไปเป็นแบบนี้ อีกกลุ่มหนึ่งมองไปเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ในขณะที่บางกลุ่มก็มองไปอีกแบบหนึ่ง นะครับ ทีนี้ถ้ามาในเชิงของ คำถามแบบนี้นะครับ เอาละอย่างตัวอย่างนี่เลย ความผูกพันต่อองค์กรส่งผลต่อประสิทธิผลในการทำงานหรือไม่นะครับ เราตอนเรารีวิวเราอาจจะบอกว่านะครับ ผลงานส่วนใหญ่เนี่ย นะครับเห็นตรงกันว่าความผูกพันต่อองค์กรส่งผลต่อประสิทธิภาพ ส่งผลต่อประสิทธิผลขององค์กรนะครับ มี paper อะไรบ้างเราก็ไล่เรียงไปนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็มีบางผลงานนะครับที่พบว่า นะครับความผูกพันต่อองค์กรกลับไม่ส่งผลต่อประสิทธิผลในการทำงาน นะครับ เพราะมันก็จะมีเนื้อในการที่จะเขียนนะครับ ที่เขาเรียกว่าการทบทวนเชิงวิพากษ์นะครับ เหล่านี้ได้ นะครับ มันจะทำให้งานการทบทวนวรรณกรรมเราเนี่ยมีเสน่ห์นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราไปเขียนหนังสือตำราวิชาการ นะครับ มันก็จะดูว่าเราเนี่ยมีความครบถ้วนนะครับนะตรงนี้เนี่ยจริงๆ คล้ายๆกับ systematic review ด้วยซ้ำนะครับนะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากนะครับ เอาละ อย่างการเราไปสร้าง conceptual framework ครับทุกท่านครับ มีใครผมไม่แน่ใจนะ อย่างทำ structural equation modeling นะครับ หรือทำ SEM เนี่ย มันจะต้องนอกจากมี framework ใหญ่นะครับ มีหลาย ๆ ตัวแปรที่มีเส้นโยงใยกันไปเป็นโครงสร้างนะครับ เรายังจะต้องทำเขาเรียกว่าเป็น hypothesis development นะครับ คือความสัมพันธ์เป็นคู่ๆนะที่เราจะต้องอธิบายนะครับ เช่นตัวแปร x 1ส่งผลไปยังตัวแปร x 2เราต้องมารีวิวนะ มาต้องอธิบายว่ามัน x 1ไปส่งผลไปยัง x 2เนี่ย มันส่งผลยังไง นะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยถามว่าเราทำไงครับ ต่อให้เราใช้ตัว SciSpace Analysis นะครับนะหรือตัวอื่นๆก็ตามเนี่ย เราจะได้แต่บทความมานะครับ หรือไม่เราก็ได้เป็นเชิงสรุป นะครับ นะแต่เราต้องไม่มีใครมาประเมินให้เราแบบนี้นะครับ ว่าเอ๊ะจาก 14 paper นะครับ มันโดยสรุปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เห็นไปในทิศทางไหนโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เวลาเราทำตัว conceptual framework เนี่ย เช่นเรา อาจจะสงสัยนะครับว่า IQ ของคนเนี่ยนะครับอย่างการพักผ่อนของคนเนี่ยส่งผลต่อ IQ หรือไม่ นะการพักผ่อนที่มากขึ้นเนี่ยส่งผลทำให้ IQ เพิ่มขึ้นหรือไม่ นะครับ ถ้าเราไปถามในตรง ตัว academics นะครับ AI academic อื่นๆเนี่ย เราจะได้ภาพโดยรวมนะครับ แต่มันจะไม่มีในลักษณะของมิเตอร์แบบนี้ ซึ่งพอมันขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะพบว่าเออมันอาจจะมี yes นะครับจำนวนหนึ่ง นะครับ possibly ส่วนหนึ่งนะครับนะ possibly ส่วนหนึ่งรวมทั้ง no อีกส่วนหนึ่ง ตรงนี้มันจะน่าสนใจนะครับ เวลาเราไปทำ conceptual framework เราก็จะได้มีเหตุผลมายืนยันนะครับ เอาละข้ามไปยังอภิปรายผลครับ ถ้าเกิดเราพบว่านะครับผลการศึกษามันไม่ได้เป็นไปอย่างสมมติฐาน นะครับบางครั้งเองเนี่ยเราอาจจะมาดูตรง no พวกนี้นะครับว่าเอ๊ะมันก็มีงานบางงานนะ ที่มันไม่ significant นะครับหรืออาจจะส่งผลตรงกันข้ามด้วยซ้ำ นะครับนะเพราะข้อมูลเหล่านี้ครับไอตัว Consensus Meter เนี่ยผมว่าเป็นประเด็นที่น่าตื่นตาตื่นใจนะเป็นประเด็นที่น่าตื่นตาตื่นใจมากว่า มันจะทำให้งานของเราเนี่ย มันง่ายมากยิ่งขึ้น นะครับนะหวังว่าก็น่าจะเป็นไอเดียนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ผมทำเรื่องของการเขียนหนังสือตำราวิชาการด้วยนะครับข้อมูลตรง Consensus Meter เนี่ย มันทำให้การเขียนของเราเนี่ยมันมีความลุ่มลึก นะครับมีงานวิจัยรองรับแล้วมันก็มีมิติต่างๆนะครับนะทุกท่านครับนะอย่าลืมนะเวลาเราทำงานวิจัยนะเราก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้อง significant ตามสมมติฐานของเราเสมอไป นะครับมันยังมีมิติอื่นๆนะที่อาจจะเป็นไปได้ นะครับวันนี้เมนูของ Consensus เนี่ยนะครับผมว่าน่าตื่นตาตื่นใจนะครับเดี๋ยวยังมีเมนูอื่นๆนะครับในของงานในของ AI ตัวอื่นๆนะครับแต่ผมเชื่อว่าณตอนนี้ เรามีข้อมูลเยอะมากครับทุกท่านไม่ว่าท่านจะทำวิจัยหรือว่าเขียนหนังสือนะยุคนี้เป็นยุคที่ เรามีช่องทางนะครับในการหาข้อมูล มีการวิเคราะห์ที่ค่อนข้างเบ็ดเสร็จนะครับนะหรือว่ากึ่งสำเร็จรูปเนี่ยมาให้พอสมควรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับที่จะทำให้เรา หาบทความนะครับหรือ รวมทั้งสามารถที่จะเห็นนะครับภาพรวมของงานได้ เอาละทีนี้มันเป็น freemium นะครับเป็น freemium ก็คือว่ามันใช้ฟรีส่วนหนึ่งนะครับนะถ้าอยากจะ ใช้เยอะๆก็ต้องจ่ายเงินนะครับประมาณ10เหรียญนะครับนะผมเพิ่งจ่ายไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะครับเดือนหนึ่งประมาณ10เหรียญถ้าเป็นรายปีก็ประมาณเฉลี่ยประมาณ เดือนละ8เหรียญ นะครับก็หวังว่าจะเป็นไอเดียนะครับนะเดี๋ยวถ้ามีตัวอย่างที่ผมทำเพิ่มเติมนะครับจะมาแชร์ให้กับทุกท่านนะครับหวังว่าทุกท่านน่าจะได้ไอเดียนะครับแล้วก็ลองใช้นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง Consensus ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จนะครับในการทำวิจัยนะครับและถ้าจะนำ AI มาใช้ในการช่วยทำวิจัยก็ขอให้ใช้ด้วยความรับผิดชอบนะครับแล้วก็มีจริยธรรมครับสวัสดีครับ